กลับมานะครับช่วงนี้ยังอยู่กับรายการสนามข่าวท้องถิ่นครับ
ช่วงนี้พาคุณผู้ชมติดตามข่าวสารในพื้นที่จังหวัดลพบุรีค่ะ จังหวัดลพบุรีและโรงเรียนเทศบาล 5 ระบบสาธิตเทศบาลเมืองลพบุรี จัดกิจกรรมสอนนักเรียนเอาตัวรอดเมื่อติดอยู่ในรถ หวังลดการสูญเสียจากเหตุการณ์ไม่คาดคิดค่ะ ที่ศูนย์พัฒนาเด็กเล็กเทศบาลเมืองลพบุรีและโรงเรียนเทศบาล 5 ระบบสาธิตเทศบาลเมืองลพบุรี อำเภอเมืองลพบุรี จังหวัดลพบุรี นางสาวสุกัญญาวงศ์ประภารักษาราชการหัวหน้าผู้ดูแลเด็กเล็ก ศูนย์พัฒนาเด็กเล็กเทศบาลเมืองลพบุรี และรักษาราชการผู้อำนวยการสถานศึกษา โรงเรียนเทศบาล 5 ระบบสาธิตเทศบาลเมืองลพบุรี รวมกับคณะครูบุคลากรทางการศึกษา ร่วมกันจัดกิจกรรมสอนนักเรียนเอาตัวรอดเมื่อติดอยู่ในรถ เพื่อให้นักเรียนเรียนรู้วิธีการปลดล็อกประตูรถเมื่อติดอยู่ในรถยนต์ หากไม่สามารถลงจากรถได้ เพื่อให้ครูบุคลากรทางการศึกษา เรียนรู้วิธีการทำงานของแตรรถยนต์ สัญญาณไฟฉุกเฉิน กระจกรถ และระบบล็อกประตูของรถ เพื่อจะได้สอนให้เด็กได้เรียนรู้การเอาตัวรอดเมื่อติดอยู่ในรถ โดยมีการสอนให้นักเรียนตั้งแต่ระดับชั้นก่อนอนุบาล และชั้นอนุบาลได้เรียนรู้วิธีการในการเอาตัวรอดในเบื้องต้น เช่น สอนนักเรียนให้รู้จักการบีบแตรเป็นจังหวะเพื่อขอความช่วยเหลือ สอนนักเรียนให้รู้จักวิธีเปิดปิดกระจกรถยนต์ สอนให้รู้จักวิธีเปิดไฟฉุกเฉิน และสอนนักเรียนให้รู้จักปลดล็อกประตูรถเมื่อเกิดเหตุการณ์ฉุกเฉินขึ้น โดยให้นักเรียนได้ลองปฏิบัติด้วยตนเอง ทั้งนี้เมื่อเด็กๆต้องติดอยู่บนรถคนเดียว ไม่ว่าจะเพราะสถานการณ์ใดก็ตาม ทั้งรถยนต์ส่วนตัวหรือรถโรงเรียน ก็สามารถเกิดเรื่องอันตรายได้ค่ะ ซึ่งเรามักจะเห็นจากข่าวเรื่องความไม่ปลอดภัย เพื่อให้นักเรียนได้มีความรู้ความเข้าใจ และมีความพร้อมหากเกิดเหตุการณ์ดังกล่าวขึ้นกับตัวเอง จะได้แก้ปัญหาและเอาตัวรอดได้ค่ะ